โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราได้ดูของเจ้าตัวหมัดไปนะครับผมแล้วก็เป็นปืนอัพนั่นเองนะครับเป็นปืนอัพเลเวลนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอมาแก้ข่าวนิดนึงนะครับผมจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้บอกไปนะครับว่าจะเป็นพาราฟอลอัพเวลเจ็ดนะครับผมแต่คือไม่แน่เนี่ยมันอาจจะเป็นเลเวลแปดแล้วก็มีเอ่อมีท่าปิดท้ายเหมือนกับเจ้าตัวซองแมงป่องแล้วก็ เอ็ม พี ใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือ เก้าสิบเก้า บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ไอ ดี หมวก เอฟ เก้าสิบเก้า บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลยตัวดวงดาวด้วยนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่ามันจะมาในช่วงเจ็ดปีหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันไม่มีเลเวลเจ็ดมาก่อนเนี่ยมันจะมีเลเวลแปดได้หรือเปล่านะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับ Free Fire อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นตรีมเดียวกันกับเจ็ดปี Free Fire ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเราจะมาดู Booyah Pass นะครับผมแล้วก็สรุปการปรับตัวละครด้วยนั่นเอง Booyah Pass นะครับผมเราจะมาดูของสามซีซั่นล่วงหน้าเลยนะครับเดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูล่วงหน้ากันสามเดือนเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมเป็นตรีมตัวนี้นะครับผมเป็นตรีมน้องเป็ดนั่นเองนะครับผมแต่เหมือนว่า จี เอ็ม เขาจะบอกว่ามันเป็นห่านนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมมันเหมือนเป็ดนะครับผมเป็นกล่องศพนะครับผมอย่างแรกก็เป็นกล่องศพหรือว่ากล่องดวงใจนั่นเองก็เป็นตัวรังของน้องเป็ดนะครับแล้วก็มีแบบตูดขึ้นมาตูดน้องเป็ดนะแล้วก็มีขาชี้ปังห่างด้วยนะครับน่ารักมากๆตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อกระเป๋านะครับผมกระเป๋าก็ เป็นรูปนะครับผมเจ้าตัวน้องเป็ดน่ารักแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถือไม้เซลฟี่ด้วยนะครับถือไม้เซลฟี่ใส่หมวกใส่ผ้าพันคอแบบน่ารักมากๆเลยตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋าเนาะน่าจะเป็นของสายเติมตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดนั่นเองนะครับชุดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นชุดเหมือนกับ อ่าเหมือนเจ้าตัวน้องเป็ดเมื่อกี้เลยนะครับผมนี่คล้ายๆกันเลยนะครับตรงเสื้อนั่นเองเนาะนี่ลายเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมว่าตัวรองเท้าเนี่ยน่าใส่แยกมากๆเลยเพราะว่ามันดูแบบมันดูหรูหรามากๆนะครับแล้วก็หมวกเป็นหมวกไหมพรมติดกับทรงผมสีฟ้าเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็น skin ระเบิดนั่นเองนะครับระเบิดก็มีหน้าตาที่แบบว่า บ้องแบวแบบนี้เลยเป็นระเบิดย้อมสีนะครับผมเป็นทรงที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วเป็นปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวท่ากันบ้างนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะว่าตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว Booyah Pass นะครับผมมันจะสลับกันนั่นเองเนาะคือถ้าซีซั่นนี้มีท่าซีซั่นหน้าก็จะไม่มีท่านะครับผมซีซั่นนี้ที่เป็นเดือนมิถุนายนเนี่ยไม่มีท่าเพราะฉะนั้นแล้วซีซั่นถัดไปก็จะมีท่าแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นซีซั่นของเดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือนเจ็ดนั่นเองก็คือเป็นซีซั่นหน้านั่นแหละนะครับผมแล้วก็มี skin ปืนเป็นเจ้าตัวซองพกน้องเป็ดแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นซองพกนะครับก็ต้องมารอดูค่าสถานะว่ามันจะดีไม่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน สี่ วี สี่ ปืนนี้เป็นปืนที่ยอดนิยมมากๆใน win แรกนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นน่าจะเป็นของสายฟรีนะตัวนี้นะครับน่าจะเป็น airboard มาแบบว่าเป็นตัวตัวเลยนั่นเองนะครับแบบว่าขี่น้อนลงมาจากฟากฟ้าเลยเนาะแล้วก็รูปเต็มนะครับผมรูปโปรโมทสำหรับชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเหมาะกับแบบว่าฤดูหนาวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปจะเป็นอีกซีซั่นหนึ่ง นะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมจะออกแนวแบบว่าดวงดาวดวงดาวหน่อยเนาะสังเกตทั้งด้านหลังนะครับมันจะมีแบบว่าวงล้อเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิบสองราศีนะครับผมอยู่ด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ตรีมสีเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น skin ระเบิดนะครับผมเป็นระเบิดมือนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็น airboard นะครับ airboard ก็เป็นตรีมแบบว่ามังอาสิงโตนะครับผมสิงโตแบบนี้เลยนะครับนี่อย่างเท่นะครับเป็นสีดำด้วยนะใครชอบแบบว่าธีม dark dark เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว Ice Wall นะครับก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นสิงโตเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าตรีมนี้เนี่ยมันเป็นตรีมของราศีสิงห์นะครับผมสัญลักษณ์ที่เห็นก็คือสัญลักษณ์ของราศีสิงห์ของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะไปดูตัวชุดนะฮะอย่างเท่ดูตัวชุดซะก่อนดูกระเป๋าครับมีสัญลักษณ์ของราศีสิงห์อยู่ด้วยนะครับผมมีปืนประจำ Booyah Pass นะครับผมเป็น plasma gun นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นตัวชุดนี้เป็นไงราศีสิงห์นะครับสิงโตแบบว่าชัดเจนเลยทรงผมเนี่ยผมมองว่าน่าจะสวยมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ตัวชุดก็ออกแนวแบบว่าเอ่อมาเฟียมาเฟียด้วยนะครับผม ก็ต้องรอดูเหมือนกันนะว่าของจริงที่ออกมาเนี่ยมันจะตรงปกหรือเปล่านะครับแต่สังเกตจากรูปแล้วคือแบบโอ้โห หน้าใสมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชายหรือว่าชุดผู้หญิงนะผมบอกเลยตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นของเดือนสิงหาคมนะครับราศีสิงห์นั่นเองแล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นซีซั่นที่ผมชอบมากที่สุดในสามซีซั่นนี้เลยก็คือจะเป็นตรีมโจรสลัดนั่นเองนะครับผมเป็นตรีมโจรสลัดก็คือจะเป็นตรีมสีแบบว่าดำทองนะครับแล้วก็มีสีฟ้าแล้วก็เขียวๆหน่อยนิดนึงเปิดมาก็เป็น skin ปืนประจำอ่า Booyah Pass เลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Woodpecker นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็น airboard นะครับ airboard ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็น airboard ปลากระเบนนะครับผมซึ่งตาน้องเหมือนกับว่ากำลังแบบตกใจอยู่เลยนะครับตัวนี้น่ารักมากๆแล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นระเบิดเหมือนกับปลาปลากระเป้านะครับผมคือแบบผมตลกหน้ากับฟันน้องแต่ละตัวมากเลยท่านผู้ชมดูนะแต่ละอย่างคือแบบ มันน่ารักแล้วมันฮามากๆเลยผมชอบตรงนี้แหละนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นระเบิดนะครับผมนะ แล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นตัวกล่องศพนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับกล่องสมบัตินะแล้วก็มีเหมือนกับ ตัวหนวดปลาหมึกเนี่ยออกมาหรือว่าตัวอะไรสักอย่างนะครับออกมาจากกล่องด้วยนั่นเองเป็นแบบผู้เหมือนคอยพิทักษ์อยู่อะไรแบบนี้แล้วก็มีท่าด้วยนะครับผมเพราะว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยมันไม่มีท่านั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเป็นท่าแบบว่าเรียกปืนใหญ่นะครับแล้วก็เหมือนกับโจรสลัดเนี่ยสั่งลุยอะไรแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นกระเป๋าผ้าคลุมนะครับลายคาเค้นแบบนี้เลยคาเค้นนี่ต้องมาคู่กับแบบว่าทะเลนะครับแบบนี้เลยเหมือนกับหนวดปลาหมึกนะครับกระเป๋าเท่มากแล้วก็ตัวชุดผมชอบมากๆนะครับผมเป็นชุดที่แบบว่า ตัวขานะครับผมตัวขาเนี่ยเหมือนกับขาดไปข้างนึงนะครับแล้วก็มีรองเท้าที่ไม่เหมือนกันของทั้งสองข้างนะครับผมเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยแล้วก็ตัวชุดเนี่ยผมมองว่าใส่แยกน่าจะใส่แยกได้หลายชิ้นอยู่นะครับผมก็สังเกตจะเป็นตรีมแบบว่าโจรสลัดคาเค้นอะไรแบบนี้เลยนั่นเองนะครับนี่เป็นรูปนะครับรูปก็ออกแนวแบบว่าโจรสลัดจริงๆแบบโจรสลัดจ๋าเลยนะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงก็จะเป็นสีเขียวๆหน่อยเนาะตามในรูปเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นของสำหรับเจ้าตัว Booyah Pass นะครับผมสามซีซั่นเลยเป็นเอ่อกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูปรับตัวละครแล้วก็ปรับปืนกันดีกว่านะครับผมนะสำหรับการปรับตัวละครนะครับผมอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่ buff กันก่อนดีกว่านะครับก็จะเป็นตัวแอนดรูนะครับผมอัตราความเสียหายของเกราะเนี่ย จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเพิ่มไปเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้คือ buff นะครับแล้วก็จะมีเป็น ดี เจ อโลกนะครับผม ดี เจ อโลกหรือว่า Unlock ที่เรียกกันเองนะครับผมก็คือจะเพิ่มเลือด สาม หน่วยต่อวินะครับผมเป็น ห้า หน่วยต่อวิเพิ่มขึ้นมา สอง หน่วยนั่นเองนะแล้วก็จะมีเป็นโครโนนะครับผมระยะเวลา skill นะครับจาก หก วิจะเป็น แปด วิเพิ่มมา สอง วินะแล้วก็ต่อต่อไปนะครับจะเป็นตัวครู นะครับตัวสแกนของเรานั่นเองนะครับ skill ครูอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะครูครูครูอ่าตัวครูตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มระยะจาก หกสิบห้า เมตร เป็น แปดสิบ เมตรเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวฟอร์ดนะครับผมตัวฟอร์ดตัวนี้ก็เพิ่มระยะเวลานะครับผมเพิ่มเลือดต่ออ่าต่อวิเนี่ยสิบหน่วยสามวิเป็นสิบหน่วยสี่วินะครับผมก็จะเพิ่มมาอีกสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวต่อไปตัวชิโร่นะครับผมตัวชิโร่ตัวนี้ระยะเวลาในการ mark นะครับผมจากหกวิจะเพิ่มเป็นสิบวิเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ถือว่าปรับเยอะพอสมควรอยากให้คนเล่นมากๆเลยนะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวงอคงนะครับผมก็คือระยะเวลา skill นะครับผมจากสิบห้าจะเพิ่มเป็นสามสิบเลยเพิ่มสองเท่าเลยแล้วก็ cooldown จากสองร้อยเนี่ยเหลือแค่เจ็ดสิบห้าวิเท่านั้นนะครับผมคือแบบคือจะเล่นให้ได้เลยอ่ะคือจะให้คนเล่นให้ได้เลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปที่โดน nerf นะครับผมก็จะมีเป็นแอนดรูอีกแล้วนะครับร่างสองนะจากเกราะแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะลดเหลือ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม <laughs> น้อยมากๆเลยนะครับแอนดูร่างสองนะโดน nerf นะครับแล้วก็ตัวต่อไปตัวยอดฮิตเหมือนกันนะครับซานิเนาะโล่จากห้าสิบจะเหลือสี่สิบหน่วยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปยอดฮิตเหมือนกันนะครับผมบูปล่านะครับอ่าความเสียหายที่รับจากการถูกยิงหัวนะครับอ่าเลเวลแรกจาก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแล้วก็สูงสุดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปโดนนิดนึงนะครับเป็นฮายาโตะร่างสองนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ความเสียหายที่รับจากด้านหน้านะครับผมจาก สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีการปรับ skill ตัวละครนะครับผมก็คือสกายเลอร์นะครับสกายเลอร์จะสามารถกดใช้ได้สองครั้งนะครับผมแล้วก็คาเพลล่าตัวนี้คือดีมากๆนะครับผมเป็นการยิงปืนปกติแล้วจะสามารถฮิวให้เพื่อนได้ นะครับผมคือแบบว่า สมมุติเราเล่น snipe ใช่ไหมเราก็สามารถยิง snipe ใส่คู่ต่อสู้ได้ด้วยแล้วเราก็จะสามารถยิง snipe heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมในปืนกระบอกเดียวกันแต่ว่าการ heal เนี่ยจะนับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของปืนนั้นๆนะครับผม heal จะแรงหรือว่าจะเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับ damage ของปืนที่เราใช้ด้วยแต่ว่าลูกซองก็ใช้ได้นะครับผมมันเพิ่มทีละหลายๆนัดเลยเนาะแบบกระสุนมันกระจายอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็การใช้ฮิวนะครับผมการใช้พวกปืนฮิวยิงเพื่อนเนี่ยจะฮิวเพิ่มเลือดนะครับผมจากเดิมเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็โอลิเวียนะครับผมโอลิเวียเนี่ยจะฮิวแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็ จะเพิ่มระยะ สิบ เมตรเป็น สิบห้า เมตรด้วยนะครับตัวต่อไปเป็นไนรินะครับผมไนริไนริอยู่ไหนวะไนริตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่า สาม วิหลังตั้งไอซ์นะครับผมจะมีการฟื้นฟูไอซ์อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ วิฟื้นให้เพื่อน ยี่สิบ เนี่ย เอ้ยไม่ใช่นะครับผมจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ วินาทีนะครับผมก็จะ หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อวินาทีนะครับผมก็คือจะฟื้นฟูไอซ์วอลเนี่ยเอ่อ เยอะขึ้นนะครับผมแต่ว่าเลือดที่เพิ่มเนี่ยจะน้อยลงจาก ยี่สิบ เหลือ สิบ หน่วยต่อวินะครับผมนะตามนี้เลยแล้วก็การฮิวจะไม่นับรวมกันของ Ice Wall หลายๆ อันนะครับผมจะนับแค่ หนึ่ง อันนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับที่มีการปรับ skill ตัวละครนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับการปรับปืนนะครับผมปรับปืนก็จะมีเป็นตัว เอส เค เอส นะครับผมปืนพวกนี้นะครับผม เอส เค เอส เอส วี ดี เอส วี ดี วาย นะครับ Woodpecker เอ ซี แปดสิบ นะครับ damage ขั้นต่ำจะบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ damage ยิงหัวเนี่ยจะลบลงมาหนึ่งนั่นเองยิงหัวเบาลงนะครับแล้วก็ Max สิบ นะครับผม Max สิบ ตัวนี้จะเป็นปืนที่สามารถอัพได้ใน patch หน้านะครับผมทำความเสียหายเพื่ออัพเลเวลเหมือนกับอาร์คเลยนะครับจะโดนปรับมาอันนี้คือค่าสถานะพื้นฐานนะเป็นลั่นบวกขึ้นมาหนึ่งนะครับผม reload ลบออกไปหนึ่งแล้วก็เมื่ออัพแล้วเนี่ยจะยิงแขนและขาเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมตามเลเวลเลยแล้วก็ snipe ของเรานะครับ วี เอส เค เก้าสี่ นะครับมีการปรับมาใหม่ให้ damage บวกหนึ่งแล้วก็ damage ยิงหัวลบหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้ยาวนิดนึงเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP แล้วก็ <coughs> คอแห้งมากกดให้หน่อยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจุกรูม